เมื่อกี้ซันมีแฟชั่นของวาเลนติโนมาฝากคราวนี้นะคะทาง
อ่า
ไฮโซ Happenings ค่ะ ก็มีเรื่องราวของแฟชั่นของลองแวงมาฝากกันด้วย
ครับ
สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง High So Happenings นะคะ และในช่วงนี้เช่นเคยมาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและเซเลบริตี้ทั้งในและต่างประเทศกันค่ะ กับมิลินนะคะ เรียกว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นไทยที่มาแรงมากๆ ตลอด 5 ปีแล้วนะคะ ล่าสุดก็จะฉลองครบรอบ 5 ปี จัดแฟชั่นสุดอลังการกันเลยค่ะ แบรนด์เสื้อผ้ามิลินอลังการ ฉลองครบรอบ 5 ปีนะคะ จัดใหญ่จัดเต็มเลยล่ะค่ะกับแฟชั่นโชว์ที่ขนเหล่าบรรดานางแบบและเหล่าคนดังมาร่วมงานกันเพียบ ซึ่งแม่งานอย่างมิลินยุวจรัสกุลเผย ดีใจสุดๆนะคะที่มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง งานนี้นะคะเธอยังขอแนะนำแบรนด์น้องใหม่อย่างมิมี่อีกด้วยล่ะค่ะ
So many times. Damn that look.
You are always, you are always welcome back. Yeah. You are always, you are always, you are.
ก็ดีใจที่แบบยังมีแฟนๆ เพื่อนๆ คอย support ตลอด 5 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ คือรู้สึกว่าคอลเลกชันนี้มี่พยายามทำอะไรให้เหมือนแบบมีความเป็นมิลินจริง ๆ แล้วก็มีความชัดจริง ๆ แต่ว่าความที่พิเศษมากกว่าคราวนี้ก็คือมีแบรนด์ใหม่ที่ทางแบบบริษัทนี้ค่ะ ทางโชว์รูมพยายามตั้งใจทำมาให้แบบ เหมือนให้สาวๆอ่ะเหมือนตอบแทนสาวๆค่ะมีค่ะ มี่เคยคิดว่าอยากจะทำอะไรที่มันแบบไม่มีกฎไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามีสาวๆอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขายังจะแบบ อยากจะหาเสื้อผ้าที่เหมือนแบบใส่ได้ทุกวัน คิดอะไรไม่ออกก็หยิบมาใส่ แล้วก็ราคาก็แบบเหมือนสะดวกซื้อมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดจะทำแบรนด์นี้ออกมาสักพักแล้ว ก็ถือโอกาสงานนี้เปิดตัวเซอร์ไพรส์ค่ะ
เฮ้ยข่าวต่อไปเลย ก็เป็น collection ready to wear นะคะ ชื่อว่ามิมินะคะ